สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เดือนหกปีหกแปดนะครับผม วันนี้ วันนี้ขอแก้มือนะครับ เมื่อวานนี้ไม่เข้าเลยทุกคนนะ ไม่มาเลย เมื่อวานนี้หลุดสี่นอยเลยนะ สี่ห้านอยนี่ไม่มาเลย อ่ะขอแก้มือใหม่นะครับสำหรับสูตรนี้ มาเริ่มจากนอยแรกกันเลยครับผมเป็นฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดนะ นอยนี้ก็ยากเหลือเกิน ฮานอยกาซาดนะครับ วันนี้หกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ดนะครับ ก็จะมีหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามนะครับ กันหกแปด เจ็ดแปดนะ หกสี่ แล้วก็เจ็ดศูนย์ ตัวฟันนะครับเป็นเลขหกนะ เป็นเลขหกนะครับ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ฮานอยกาซาดนะครับ แล้วก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น พิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับ สี่กับสอง สี่กับสองนะครับ ก็จะมี สี่แปด สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง สองแปด สองเก้า แล้วก็สองหนึ่งนะครับ กันนะครับก็จะมี สี่ ห้า สองห้า สี่หกนะ แล้วก็สี่สาม สี่หก สี่สามนะครับ ยี่สิบแปดเดือนหก หกแปด อ่ะวันนี้ผมให้สี่กับสองนะสามนอยเลยนะ สี่กับสองนี่คือเอาตัวพี่ๆเอาตัวเด่นมาจับคู่กันด้วยนะ นะอย่าลืมเอาตัวเด่นมาจับคู่กันด้วยนะ ให้สี่กับสองก็เอาสี่สองด้วยนะครับนะ ตัวเน้นสี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่งแล้วก็สองแปด อย่าลืมนะสี่สองนะ สามนอยเลยนะ ฮานอยพิเศษนะครับก็เรียบร้อยจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ต่อไปก็จะเป็นปกตินะครับ เด่นฮานอยปกติก็สี่กับสอง สี่กับสองนะครับสี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่ เก้านะ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้า สองเจ็ด สองศูนย์แล้วก็สองเก้านะครับกัน กันเนาะสี่ ห้าสองห้า สี่ศูนย์อ่ะสี่หกนะ สี่หกแล้วก็สี่แปด สี่นะ ฟันสี่ ตัวนี้นะครับก็จะมีสี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้าแล้วก็สอง สองเก้านะครับผม สองเก้านะ ฮานอยปกตินะครับจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น สุดท้ายนะครับผม ฮานอยสุดท้าย วี ไอ พี เด่นนะครับวันนี้ก็จะมีสี่กับสอง สี่กับสองนะครับ สี่ศูนย์นะ สี่แปด สี่ เก้า สองศูนย์ สองแปดแล้วก็สองเก้านะครับการสี่สาม สองสาม สี่หนึ่ง แล้วก็สี่ห้านะครับผม สำหรับตัวฟันนะครับ วันนี้ก็ฟันสี ขอให้มีสีมาเนาะตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า แล้วก็สองแปด สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สองแปด นะครับ หวยฮานอยนะครับผมสี่นอยวันนี้ก็ขอให้มีสี่กับสองมาเนาะต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขเมื่อวานนี้ ผมให้หนึ่งนะหนึ่งมาสามนอยเลยเนาะ ให้หนึ่งให้สี่แล้วก็ให้ห้า หนึ่งมาสี่มาห้าไม่มานะ วันนี้ก็จะมีสี่นะครับผม สี่สอง สี่สองแล้วก็แปด แปดนะ อ่ะสี่สองแปดนะครับนะวันนี้มาทุกตัวแน่นอนนะ สี่สองแปดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ต้องมีมาทุกตัว พี่ๆมีตัวเด่นอยู่แล้วก็นำเอาตัวเด่นนะมาจับคู่กับเลขสี่เลขสองแล้วก็เลขแปดได้เลยนะ วันนี้ไม่พลาดสี่สองแปด สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ